สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel เป็นจั่งใดค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สำบายดีบ่คะ มื้อนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะค่ะ จนถึงเช้าเลย ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะคุณผู้ชม ฝนยังตกอยู่ ฟ้าก็มืดไปหมดเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ จินตนาก็ว่าจะออกไปถ่ายคลิปน้องที่เคยบอกหวยถูก 3 งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้ว่าบอกแล้วว่าซั่น ก็เลยมาฝนตกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะลงฮานอยค่ะ ตอนนี้นะคะ ฮานอย มัดรวม 4 นอยค่ะคุณผู้ชม เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ค่ะ ส่วนของอาจารย์หมอตีปากน้ำกับเซียนสกลคนฮานอย มื้อนี้เพิ่นงดค่ะ วันอาทิตย์งดพะนะคุณผู้ชม เอาพักผ่อนค่ะ ตัวเลขก็เมื่อย ตัวเลขก็อยากพักผ่อนคือกันเนาะ แต่ว่าตัวเลขเดินดีเด้อค่ะคุณผู้ชม ของเซียนสกลเพิ่นก็เข้าทุกมื้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นพักเนาะ จินตนาก็เลยจะลงให้แค่ของมาดามคำนวณกับอาจารย์ต้อยรวมโชค แล้วก็ของหมอ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชม เอานกน้อยนำโชค บ่ว่าแต่อาจารย์ต้อยนำโชคเนาะค่ะ นกน้อยก็นำโชคเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ถืกฝนค่ะ ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แนวทางของเพิ่นมื้อวานก็เข้าดีเด้อค่ะคุณผู้ชม เข้าทุกอาจารย์ทุกเซียนเลยค่ะ เมื่อวานเป็นตามันคักค่ะ ตัวเลขแนวทาง แต่ถึงยังไงก็มีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม มีเข้ามีหลุด งวดนี้เข้า งวดหน้าก็หลุดจั่งซี้นะคะ แต่ว่าไม่เคยหลุดเลย แบบว่าบ่หลุดหายไปเลยนะคะ ยังมีตัวเด่นตัวรูดอยู่ค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้ติดตามเนาะค่ะ ติดตามมาดามคำนวณจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็บ่ค่อยหลุดค่ะคุณผู้ชม ดวงกำลังมาค่ะ ตัวเลขเข้าต่อเนื่อง บ่ว่าลาวบ่ว่าไทยเนาะค่ะ ค่ะ ของไทยก็แตกสามตัวเลยนะคะ เลขน้อยๆ คู่เอง แล้วก็อาจารย์ต้อยค่ะคุณผู้ชม จากที่เคยเข้าแต่ก่อนน่ะ เกือบทุกนอยเลย ตอนนี้ก็เข้านอยหนึ่งสองนอยนะคะ ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เข้าเหมือนกัน แต่ว่าลาวพัฒนาแผ่วๆ ทุกคนนะคะคุณผู้ชม แผ่วๆ ก็ไปตามแผ่วค่ะคุณผู้ชม บ่มีไผรู้เนาะค่ะว่ามันจะออกตัวใดเนาะ เพิ่นก็ให้มาด้วยกันมีน้ำใจอะค่ะคุณผู้ชม จึงให้มาเนาะ ให้มาเบิ่ง ให้มาดูเป็นแนวทางค่ะ มันก็มีเข้ามีหลุดแหละ เพิ่นก็บ่รู้ว่ามันสิหลุด แต่เพิ่นก็ให้มาคือเก่าค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็มีหน้าที่ค่ะ ก็คือนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางค่ะ เบิ่งทุกมื้อเนาะคุณผู้ชม ดีกว่าบ่มีหยังเบิ่งค่ะ จินตนาว่า มื้อนี้ก็ว่าจะเดินทางว่าจะบ่ฟ้าวลง แต่ก็บ่ายเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็ลงให้เบิ่งคือเก่าค่ะ เอาค่ะ แนวทางของวันที่ 23 มิถุนายน 2567 ค่ะ เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม 4 นอย เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP ค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันค่ะคุณผู้ชมว่าของสามอาจารย์สามเซียนนี้จะพาคุณผู้ชมปังเหมือนทุกวันไหมค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของแนวทางเนาะค่ะ มาดามคำนวณ แล้วก็อาจารย์ต้อยรวมโชค อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็คุณผู้ชมทุกคนค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งนะคะ ทุกท่านเลยที่มีน้ำจิตน้ำใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามจินตนา Channel จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอให้มันๆ ปังๆ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ แนวทางที่ดูวันนี้ขอให้ปัง ขอให้คุณผู้ชมจงมันๆ ทุกคนนะคะ ไปดูแนวทางของวันที่ 23 มิถุนายน 2567 กันเลยค่ะ ค่ะ มาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชม มาดามคำนวณเมื่อวานเกือบสามตัวแตกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ <coughs> ค่ะ วันนี้ค่ะ มาดามให้มาวันที่ 23 มิถุนายน 2567 ค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 3 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 12 13 เน้นพร้อมเด้อค่ะคุณผู้ชม 12 13 แล้วก็ 14 32 34 35 เน้น 32 กับ 35 ค่ะ คือตัวขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ คือเป็นตัวเน้นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ฝากตัวเบิ้ลมาด้วยค่ะคุณผู้ชม กันไว้ค่ะ กันเบิ้ลนะคะ 11 33 ค่ะคุณผู้ชม ตัวเบิ้ลค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สามตัว มีห้าหางค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้มีห้าเนาะ ทุกวันจะมีสี่ วันนี้มีห้าหางนะคะ มี 132 134 135 113 แล้วก็ 331 ค่ะคุณผู้ชม กลับกันนะคะเนาะ ตัวกลับกันค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเอาไว้ดูฮานอยวันนี้เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP ค่ะ 23 มิถุนายน ของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม มาดามให้มาค่ะเมื่อวาน 4 กับ 6 แตกนะคะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดผ่านนะคะเนาะ แล้วก็จับคู่ให้ก็ 66 ผ่านค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีสามตัวนะคะ สามตัวเกือบแตกอะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอามื้อนี้ตามต่อค่ะ แล้วก็ไปต่อของ <coughs> ฮานอยของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มา วันนี้วันที่ 23 มิถุนายน 2567 ค่ะ ของอาจารย์ยอดก็เดินดีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดเพิ่นบ่ เอ้ย ตัวเด่นตัวรูดนะคะ <laughs> ขอโทษค่ะ ตัวเด่นตัวรูดนะคะ ก็ไม่หลุดเหมือนกันค่ะ วันนี้ให้รูด 7 บน 3 ล่าง 7 บน 3 ล่าง แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ 84 73 50 54 91 94 เน้นสี่หางค่ะ 84 73 50 54 ไม่เน้นสองหางนะคะ ไม่เน้น 91 กับ 94 ไม่เน้นค่ะ แล้วก็สามตัวสี่หางค่ะคุณผู้ชม สามตัวสี่หางมี 473 584 454 แล้วก็ 050 ค่ะ มื้อวานกะหามกันค่ะคุณผู้ชม มื้อวานนี่ 010 นะคะ แต่ไม่มีใครให้ 010 มื้อวานนะคะ มื้อนี้อาจารย์ให้เลขหามมาค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เด้อค่ะ ของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม ของเมื่อวานอาจารย์ยอดให้มาค่ะ อาจารย์ยอดให้ 5 กับ 3 ผ่านค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดผ่าน แล้วก็ตัวนี้เข้าเทิงเฉพาะกิจ เข้าไปเทิงกาชาดค่ะคุณผู้ชมนะ 8338 เนี่ย มาที่นี่ 72 ก็เข้าค่ะ เฉพาะกิจล่างนะคะคุณผู้ชม นอกนั้นก็คือเกือบแตกนะคะคุณผู้ชม 583 กับ 383 มื้อวานผลออกค่ะ เพิ่นให้มา 683 เฉียดทั้งขึ้นขึ้นลงลงเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่สลับไปสลับมาก็อาจจะได้นะคะ แล้วก็ 632 เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นให้มา 630 อันนี้มันเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ คุณผู้ชม บอกเรื่องเฉียดๆ ให้ฟังซื่อเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ เพื่อให้เป็นการกระตุ้นให้ตื่นเต้นจักหน่อยค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ ของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะ อาจารย์ต้อยรวมโชคให้มาวันนี้ค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ต้อยให้ 3 กับ 4 เป็นตัววิ่งรูดค่ะ บนล่างค่ะคุณผู้ชม ไปกับ 4 นอยนะคะ วันนี้ให้เด่น 3 กับ 4 ค่ะ วันนี้จับคู่ให้ 3 กับ 4 แล้วก็จับตัว พูดผิดค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูด 3 กับ 4 จับคู่ให้ 02 13 20 31 03 29 39 แล้วก็ 49 ค่ะ ตัววิน 2 3 4 9 0 1 ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ หรือจะแคปทั้งหมดเลยทั้ง 3 อาจารย์ 3 เซียนก็ได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ แคปทั้ง 3 เลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะทำให้ทีเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ จะได้จบๆ ไปทีเดียวพร้อมๆ กันทุกท่านเลยนะคะ ทุกอาจารย์เลยนะคะ สีจะเปลี่ยนนิดนึงค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางวันนี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมที่เข้ามาดูมาชมช่องจินตนา Channel เพื่อดูแนวทางของฮานอยมัดรวม 4 นอยวันนี้ขอให้หมานขอให้ปังทุกๆ คนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจินตนาจะไปถ่ายทำน้อง จะไปถ่ายคลิปน้องที่ให้หวยค่ะ น้องเม็ดทรายค่ะ ให้หวยมาแล้ว 3 งวดติดค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ให้มาแล้ว แม่เพิ่นบอกมาเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับน้อง แล้วก็พาไปเยี่ยมสวน ไปชมสวนแตงโมนำค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ